ไอเอ็น เอาละเกมนี้เคยเล่นมาก่อน ลองดู แล้วมันทำอะไรต่อวะ นี่เปล่า แค่เล่นไงบอกหน่อยนะเล่นไม่เป็นนะ เริ่มนอกเรื่องไป ผมเล่นไม่เป็นนะเกมนี้เพิ่งเล่นเลย โอ้สวัสดีนายทำไรเหรอหนึ่งหนึ่งเปล่าเปล่าย่าย่า ตายซะย่าย่าตายดิ ตายไปซะเถอะ หนึ่งหนึ่งย่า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  ย่าย่าค่ะ โอเค เกมนี้ไม่เคยเล่นเลย อยากรู้มันเล่นยังไง โยโยโย โยเอาไงเฮ้ยเราจะตาย เออ เออเราจะตายแล้วเออ เราจะตาย เราจะตาย เราจะตายกันเขาก็จะตายเราชนะเย้ เย้แล้วมัน ไงต่อวะ ซื้อดาบตรงไหนเนี่ยไม่มีดาบเลยเนี่ย มีช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เอาละมา เออ อันนี้ผมโหลดมาเล่นๆนะไม่ได้ใช้ เอาละ ไปดูเกาะอื่นกัน ว้าวเป็นแมปที่น่าดี ทำไงต่อวะ เอามาเอามา คือ เล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็นนะมันเล่นไม่เป็นนะ เล่นไงอ่ะ ขอหน่อยกูจะ สิตีมันอัพเวลไปเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ทำไงต่อ เราไปถามคนอื่นดีกว่า มันเล่นยังไง เอ๊ะมาอะไรน่ะ แค่หน้าจอบั๊กเออ แค่หน้าจอบั๊กใน บนในมือถืองั้นเหรอ แต่มันหน้าจอบั๊กมันคืออะไรวะ เออช่างมันเถอะ แอม โอ้ my god ไปดีกว่าราคาเป็นแสน มันมีคาตานะไหมอะก่อนเนี้ยไปก่อนแรกมันน่าจะเป็นคาตานะนะ มีไหมวะ มีไหมวะ มีก็ดี ไม่มีก็ไม่ดี ลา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  ปะโจ ไม่เจอ วันนี้มีอะไรไหม เอ๊ะ ขึ้นไปไม่ได้อะ เอาจะเป็นไงอะ ฮัลโหล ไม่มีใครเปล่า ไม่มีอะไรทั้งสิ้น โถ่เอ้ย ไม่เป็น ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วย บ๊ายบาย คลิปนี้จบแล้ว บุย